วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำลำที่2และ3รวมกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับนายกชี้ว่ากองทัพเรือมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเรือดำน้ำนะครับ
ถึงแม้ว่าการตัดสินใจจะขึ้นอยู่กับกรรมาธิการงบประมาณซึ่งจะชี้ขาดกันวันพรุ่งนี้นะคะแต่ก็นับว่าท่าทีของนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นสัญญาณที่สำคัญค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชี้ว่าการซื้อเรือดำน้ำลำที่2และ3ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2564 แต่จากการฟังคำชี้แจงของกองทัพเรือมีเหตุผลและมีความจำเป็นจึงขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมาธิการงบประมาณเพื่อพิจารณาค่ะ
เรื่องของการจะซื้อดำน้ำอันนี้ผมก็กราบเรียนว่าเป็นเรื่องของกรรมาธิการวิสามัญจะพิจารณาของสภานะครับจะได้ข้อสรุปมาเป็นอย่างไรก็ต้องรอฟังนะครับในการประชุมของกรรมาธิการนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องไปสั่งการอะไรเพิ่มเติมก็ฟังคำชี้แจงของกองทัพเรือก็มีเหตุผลและความจำเป็น นี่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการนะครับก็ฝากกราบเรียนว่าในส่วนของกรรมาธิการนั้นก็ขอให้ความเป็นธรรมด้วยในส่วนของหลายๆอย่าง หลายกระทรวงนั้นก็ถูก ตัดงบประมาณไปหลายหลายกิจกรรมด้วยกัน ทั้งในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องต่างๆหลายกระทรวงถูกตัดงบประมาณไปส่วนใหญ่ที่เป็นงบประมาณของประชาชน อันนี้เป็นงบประมาณของฝ่ายมั่นคงก็อีกส่วนที่ถูกตัดออกไปอีกนะเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าเราจะเดินหน้าไปได้อย่างไรนะครับจะหาวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้ได้อย่างไร
พลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์รองเสนาธิการทหารเรือและฐานะโฆษกกองทัพเรือปฏิเสธที่จะชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำเพิ่มเติมแล้วนะคะโดยบอกว่ากองทัพเรือไม่มีนโยบายในการให้สัมภาษณ์อีกยืนยันในความชัดเจนจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้และไม่ต้องการที่จะให้ฝ่ายใดนำเรื่องการจัดซื้อเรือดำน้ำไปเป็นประเด็นทางการเมือง ส่วนสาเหตุที่กองทัพเรือ จะเรียกว่าเป็นการแถลงตอบโต้สสเพื่อไทยในเมื่อวานนี้ก็คงจะไม่ผิดนักค่ะ กองทัพเรือบอกว่าถูกกล่าวหาถึงความไม่โปร่งใสในการจัดซื้อทั้งๆที่ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องดังนั้นเมื่อสสเพื่อไทยเข้าใจคลาดเคลื่อนก็ต้องอธิบายให้เกิดความเข้าใจส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบคงจะไปห้ามกันไม่ได้นะคะ และแม้ว่ากองทัพเรือจะมีหรือไม่มีเรือดำน้ำก็พร้อมจะทำงานตามภารกิจในการปกป้องอธิปไตยของประเทศโดยเฉพาะการดูแลความมั่นคงทางทะเลและการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างสุดความสามารถค่ะ